เบื่อเป็นศัตรูและอย่าเป็นมิตรซะมากกว่าโอเคมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย ไม่มีใครหรอกครับที่อยากเป็นศัตรูอยากเป็นมิตรกันทั้งนั้นแหละนะครับ ถ้าไม่เป็นศัตรูคงจะดีมากกว่านี้นะครับโอเคมาแล้วฮะหนึ่งหนึ่ง ด่วนพิเศษที่เจ็ดกำลังจี้มานะครับรถพุ่งออกจากนครสวรรค์มา เอาสตอมฮะ สี่หนึ่งห้าศูนย์ สี่หนึ่งห้าศูนย์ครับเอาตอม
ที่สถานี
โอเค
โปรดลงรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
ตอนนี้ขบวนเจ็ดกำลังจี้มานะครับผม ตอนนี้เราน่าจะผ่านปากน้ำโพมาแล้วนะฮะ อ่า โอเค
ผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
นี่ก็เป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย
ที่เรียบร้อยแล้วให้ตรงที่นั่งสถานีขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
อ่า โอเค
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบาง
ขึ้นเยอะลงเยอะเหมือนกันนะครับในบางวันเนาะ
กลม
ไม่ใช่ทุกวัน
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
โอเคฮะ เดี๋ยวไปเจออีกทีตอนรถด่วนพิเศษที่เจ็ดนะครับ โอเค